สวัสดีค่ะ มาดามชวนกินจ้า ใส่ไปโลดพริกนะคะโรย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  นี่ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็มีต้มหัวบูใส่ไปด้วยค่ะ หัวบูภาษาเกาหลีก็คือหัวไชเท้านะคะทุกคน วันนี้กินเส้นจ้า บ่ายแก่แล้วบ่าย 4 โมงแล้วคือมื้อเที่ยง นี่ ที่เมืองนอกมันจะมีเส้นแบบนี้มันไม่ใช่เส้นใหญ่หรอก แต่ที่นี่เขาเรียกเส้นใหญ่ นี่มันคือเส้นเล็กแล้วมาหั่นใหญ่ๆ ประมาณนั้นแหละ แต่เขาทำมาเป็นเส้นแห้งเนาะ แล้วเวลาคนที่นี่ร้านอาหารที่นี่เวลามาทำผัดไทยผัดซีอิ๊ว ไม่ใช่ผัดไทยผัดซีอิ๊วราดหน้าค่ะ เขาใช้เส้นนี้ค่ะ ก็คุณแม่น้องข้าวไม่ค่อยชอบหรอก แต่ว่ามันมีแบบนี้ไม่ได้ทำเองอะเนาะ ก็กินแบบนี้ไปจ้ะ ไม่มีอะไรนะคะ ผักก็ไม่ได้ใส่อะไรมากนี่ ผักชีเขียวๆแล้วนะคะ ไม่ใช่ผักชีเหลือง ไปเลยจ้า แซ่บเส้นใหญ่ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืม กดกระดิ่ง ทักทายใต้คลิป และกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ลูกชิ้นโตๆ อร่อยอร่อย บ๊ายบาย